สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบอนสีบอนดำเนาะพี่น้องมื้อนี้ข้างหลังน่ะเป็นหนุมานพระพาเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งบอนสีซื้อมาก็แพงแล้วพี่น้อง บัดนี้ ไอ้บ่ทันถึงปีดอกประมาณ 4-5 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ 4-5 เดือน แต่ว่า บ่ออกลูกจักเทื่อ บัดนี้ออกลูกแล้วพี่น้องดีใจเด้ อันบอนสีออกลูกมาสิพาไปเบิ่งพี่น้องมันสิ ไอ้ก็สิมีบอนสีมีหลายอย่างเนาะ โอ้บ่แม่นบอนสีบอนดำนะพี่น้องก็เรียกบอนสีแต่ละบอนดำไอ้ มันอยู่ในกลุ่มไอ้ โคโลคาเซียเนาะพี่น้องเนาะโคโลคาเซีย Black Magic Black Magic ก็ราคาก็บ่แพงปานใดดอกพี่น้อง ไอ้แต่ว่า Black Chorus Black Runner Black นั่น Black นี่เพิ่นก็ เดี๋ยวมาสิพาไปเบิ่งว่า ตัวใดเพิ่นแพงตัวใดเพิ่นถูกเนาะพี่น้องเนาะตามมาเบิ่งค่ะ ป้านี่ก็สิเป็น Black Magic เนาะพี่น้องเนาะ Black Magic ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ขายแน่ซื้อแน่ก็บ่ซื้อดอกเดี๋ยวนี้บ่ได้ซื้อแล้ว อันนี้ Black Magic นี่เพิ่นสิออกสีดำคันถืกแดดเพิ่นสิออกดำเลยนี่พี่น้อง นี่ อันนี้สิออก ดำ half เนาะอันนี้เพิ่นสิ half นี่พี่น้อง นี่ อันนี้ถ้าใบไม้เพิ่นสิออกสีเขียวจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ออกสีเขียวจักน้อย อันนี้คือป่า Black Magic มาทางนี้ก็สิเป็นป่า Black Beauty เนาะพี่น้องเนาะ Black Beauty เฮ้ยไอ้ มเหสวนเนาะพี่น้องเนาะเป็นบอนโบราณเพิ่นตะกี้เนาะนี่ มเหสวนเพิ่น นี่อันนี้ป่า นี่อันนี้ Black Beauty เนาะพี่น้องเนาะ มาสิพาไปเบิ่ง Black อื่นจ้า อันนี้สิเป็นไอ้ บอนหน้าย่นเนาะพี่น้องเนาะบอนหน้าย่นเพิ่นก็สิ เงาแวบ เพิ่นก็สิเอามาตั้งใส่ร่มหลายพี่น้องอันนี้ล่ะที่ว่าซื้อมาราคาแพงๆ เพิ่นตั้งใส่ร่มหลายเพิ่นก็เลยใบหักใบ นี่แต่ว่าก็บ่เอาเพิ่นออกดอก นี่มาดูใบนี้สวยเงา สวยเงาแวบพี่น้อง อันจมให้เพิ่นหลายเพิ่นบ่มีลูกจักเทื่อ ซื้อมาแต่โดนแล้วนี่เพิ่นออกลูกแล้วพี่น้อง เพิ่นออกลูกให้เห็นแล้ว ว่าแต่เพิ่นบ่ออกลูกจักเทื่อใจหายให้เพิ่น มื้อใดก็จมให้เพิ่น อันนี้ก็คือแบบ อันนี้ Black Runner Black Runner เพิ่นก็สิออก นี่พี่น้อง เพิ่นสิออกเขียวแน่ อันนั้นเพิ่นสิออกดำนะพี่น้องเนาะ อันนี้ Black Runner เนาะพี่น้อง Black Runner เพิ่นก็สิออกมาใบงาม อันนี้เพิ่นแก่เพิ่นแล้ว อันนี้ก็จ่มคือกันละซื้อมาพร้อมกัน เพิ่นเริ่มออกลูกแล้วพี่น้องนี่ นี่เพิ่นออกลูกให้หน่อหนึ่งละ หน่อสองกำลังโผล่พี่น้อง เห็นบ่เนาะ นี่ค่ะ หน่อสองเพิ่นกำลังโผล่ ไอ้บอนพวกนี้เพิ่นบ่มีไหลเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเกิดนำต้น Black Runner กับ Black Chorus ไม่มีไหลนะคะ แต่ว่า Black Magic เพิ่นสิมีไหล อันนี้ Black Chorus อันนี้ Black Runner เนาะพี่น้องเนาะ มาสิพาไปเบิ่งอัน นี่ สิพาไปเบิ่ง Black Magic ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด Black Magic เพิ่นกะ ลูกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ค่ะ นี่ อันนี้ต้นน้อยแยกเพิ่นออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า Black Magic เพิ่นสิเป็นจั่งซี้ เพิ่นสิมีไหลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นสิออกเป็นไหล นี่ ป่า Black Magic ตรงนี้เนาะ เพิ่นสิออกไหลสวยงาม ไหลเพิ่นเกิดดีโพด เพิ่นก็ราคาบ่ทันแพงปานใดดอก แต่ว่าอัน Black Runner กับ Black Chorus น่ะ เพิ่นซั่วสิออกลูกเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง พาเที่ยวเบิ่งบอนสีแล้วเนาะ บอนไอ้โคโลคาเซีย ที่มีปลูกก็มีอยู่สี่ประเภทล่ะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ